การงานนะคะ ในการประชุมหรือการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ
ครับ
อยู่เงียบไว้ดีที่สุด ถ้าเขาไม่เรียกไม่ต้องพูด การเงินของคนวันศุกร์บอกตรงๆมันนิ่งเหลือเกิน <laughs> มันนิ่งมีแต่จ่ายแล้วโดนตัดออกแทบจะไม่เหลือเก็บ
<chuckles>
คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่แสวงหาคนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะมีโอกาสจะมีมือที่สาม
ภิกษุณีสุทัสสนาหรือที่รู้จักในนามหมอปลายพรายกระซิบ เจ้าของคำทำนายทายทักเรื่องดวงต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องดวงเมืองที่ใครๆต่างพูดถึง ซึ่งวันนี้คุณโอมก็มีนัดกับคุณโก้จตุโชค ลูกศิษย์คนสำคัญที่จะพาทุกคนไปกราบนมัสการภิกษุณีถึงที่ตำหนักกันค่ะ
สวัสดีครับพี่โก้โอ้โหนี่คือตำหนักชคินมาตาของหลวงพี่ปายใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เพิ่งรู้ว่าอยู่ตรงคูบอนนี่เอง
อยู่คูบอนครับ แล้วก็วันนี้เป็นโอกาสดีครับ หลวงพี่ กลับมาเมืองไทยพอดี ปกติเนี่ยหลวงพี่จะไปปฏิบัติแล้วก็ศึกษาธรรมอยู่ที่ศรีลังกา
ครับผม อ๋อ ครับผม
ช่วงนี้กลับมาอยู่ประเทศไทยพอดีครับ ก็
ครับ
เลยพา FC ของรายการเหลือเชื่อ
ครับ
มาเจอกับหลวงพี่ครับมาพบกับหลวงพี่
โอ้โห โชคดีมากเลยครับ
ครับ
พี่โก้มารู้จักหลวงพี่ได้ยังไงครับ
เอาจริงๆ ถ้าพูดถึงพระนะครับ อันนี้พูดถึงก่อนที่
ครับ
ท่านจะบวชเป็นพระก็คือหมอปลายพายกระซิบ
ครับผม
จริงๆ ใครก็รู้จัก ถ้าดูตามสื่อต่างๆ
ครับผม
ตามทีวี ตามเว็บไซต์ต่างๆ อะไรแบบนี้เราก็เห็นมาตลอดในการทำนายทายทักดูดวงเมืองดูอะไรต่างๆก็เรารู้จักแบบนั้น
ครับ ครับ
แล้วก็ดูมาเรื่อยๆ
อืม
บางอย่างก็แม่นแม่นแบบน่าเหลือเชื่อมากๆแต่ไม่มีโอกาสได้เจอเลย
ครับผม
จนมีโอกาสดีครั้งหนึ่งเพื่อนชวนไปตอกตะกรุดที่อุดรที่หลวงพ่อเจริญทำให้ได้ไปเจอกับหมอปลายครั้งแรกที่จังหวัดอุดรครับ
อ๋อ อ๋อ ครับผม
หลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสมาเจอที่ตำหนักนี่แหละครับ
แล้วพี่โก้มีเรื่องเหลือเชื่ออะไรบ้างไหมครับ ที่มาที่เนี่ยแล้วเจอกับตัวเองอะฮะ
ไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไร
ครับ
บางครั้งเรายังไม่ได้บอกอะไรเลย
อือฮึ
ก็ พระปายก็จะทักเรามา
อื
ว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้อยู่ใช่ไหมซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่เราเป็นอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย
ม ครับผม
ถ้าเป็นเรื่องร้ายเนี่ยก็จะบอกวิธีการแก้ปัญหาซึ่ง
ครับ
มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยาก ทุกครั้งหลังจากที่ทำกลับไปเนี่ย ปัญหาต่างๆที่เราเจอมันจะคลี่คลายแล้วก็ดีขึ้นไปในที่สุดครับ
อื ม
ก็เลยจะสบายใจทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ครับ
ครับผม โห พี่โก้พูดมาซะขนาดนี้ละ อยากเจอแล้วครับผม
ครับ เดี๋ยวพาเขาไปเจอครับ วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆไปด้วยกันเลยครับ
รบกวนหน่อยครับ ครับ กราบนมัสการหลวงพี่ครับ
สาธุจ้า
FC ทางบ้านเนี่ยครับ ทราบว่าวันนี้จะมาหาหลวงพี่
อืม
ก็เลยฝากคำถามมามากมายเลยครับ แต่ว่าผมคัดมาให้ละ
อ่าค่ะ
หนึ่งเดียวเลยรับรอง FC ได้ทุกคนแน่คำถามนี้ ก็คือดวงประจำวันเกิดของปี 66 เนี่ยครับ วันไหนจะเป๊ะปังที่สุดครับหลวงพี่
เอาแบบว่า รายละเอียดของแต่ละวันทั้งการเงินการงานโชคลาภอะไรแล้วกันเนาะถือว่าคุยกันไม่ได้มาทำนายดีกว่าเพราะบางทีอาจจะมองว่าแบบเป็นภิกษุณีแล้วมานั่งทำนายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะประหลาดประหลาดนิดนึง
ใช่ ครับ ครับผม โอเค ครับ
เนาะเราเริ่มกันที่วันจันทร์เนาะ
ครับผม
สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเรื่องงานเนี่ย ให้ระวังเจ้านาย
อืม
จะมอง ว่าตัวเองอะทำผิด
ครับ
นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าด้วยคนโดยรอบเนี่ยจะบีบแล้วก็ทำให้เห็นว่าคุณเนี่ยทำตรงนี้ไม่เต็มที่แล้วก็เหมือนถูกหมายหัว
อืม ครับผม
นะคะสำหรับเรื่องงานสำหรับเรื่องสุขภาพคนที่เกิดวันจันทร์ให้ระวังปัญหาเรื่องหู แล้วก็ล้าวลงมาถึงฟันอันนี้ไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ฟันหรือหูอะไรประมาณนี้
อืม ครับ
ก็ไปเช็คไปตรวจกันหน่อยถ้าปวดก็หายาแก้ปวดไปพบแพทย์ซะแล้วก็ส่วนเรื่องความรักของคนเกิดวันจันทร์นะคะ
อืม ครับ
มีทั้งคนแบบที่ ยังไม่มีใครคุยด้วยยังมีคอมมิตเมนต์อะไรกับใครประมาณนี้อยากให้ทำใจสบายๆรอไปสักช่วงกลางปีก่อน
ครับ อืม อือฮึ
นะถ้าเจอช่วงนี้ก็จะเข้ามาเหมือนหลอกไม่ได้จริงใจสักเท่าไหร่
อ๋อ แสดงว่าใครเจอใครช่วงนี้ผ่านไปก่อนอย่าเพิ่ง่ไป
นะคะ ใช คุยเล่นเป็นเพื่อนอะไรกันไปอะไรอย่างนี้เนาะ
อา ครับ <chuckles>
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะมีเรื่องปากเสียงกันน่าจะมีปัญหามาจากเรื่องนอกบ้าน
ครับ อือฮึ ครับผม
มาจุดไฟในบ้านทำให้โกรธกันง่ายหรือว่ามีปัญหาอะไรกันมองหน้ากันไม่ค่อยติดอะไรประมาณนี้นะคะเรื่องเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ปีนี้มีค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม ครับ โอ้โฮ
แล้วก็มีเรื่องของการที่อยากจะได้ของใหญ่
อา <chuckles>
มันเลยทำให้สูงหนักกว่าเดิม
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นก็
บ้านรถอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อ๋อ
ลดความอยากเอาไว้นิดนึงลดความอยากของตัวเองไว้หน่อยวิธีแก้ของคนวันจันทร์ง่ายๆเลยค่ะไหว้พระพรหม
ครับ ครับ อา
ค่ะพระพรหมเอราวัณพระพรหมสีหน้า
ครับผม
วิธีไหว้จุดธูป36ดอก
อือฮึ
แล้วก็บอกเลยข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเกิดขอให้ท่านช่วยเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายเป็นดี
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็ขออะไรก็ขอไปนะคะแล้วทำอะไรก็แค่มีสติมากขึ้น
อ๋อ ครับผม
อย่าใจร้อนแค่นั้นก็พอ
ครับผม
จ้ะงั้น
พี่
โอเค
ต่อเนาะ
โอมเกิดวันอะไรครับ
วันพุธครับ
รอลุ้นมาสำหรับคนเกิดวันอังคารนะคะเอาเรื่องการงานก่อนช่วงนี้งานหนักค่ะ
อือฮึ
ปีนี้งานหนักแล้วก็มีอะไรที่ต้อง challenge ตัวเองอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มีเรื่องที่จะต้องแข่งขันกับคนรุ่นเดียวกันและก็คนที่เหนือชั้นกันแต่ถามว่าประสบความสำเร็จไหมส่วนมากประสบความสำเร็จ
อืม
นะคะอย่าท้อก่อนก็พอ
ครับ
นะแล้วก็เรื่องของสุขภาพจะมีเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะคะแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ ความเครียดสะสมจนทำให้เจ็บหน้าอก
อืมครับผม
อันนี้น่าห่วงนะคะเพราะฉะนั้นต้องคุมความเครียดให้ดีแล้วก็เรื่องของความรักค่ะความรักคนที่ยังไม่มีคู่คนวันอังคารจะได้เจอคนทางไกล
ครับ อืม
อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณเยอะๆเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งคุยยาก
ครับผม
แล้วเราก็ยิ่งรู้กันยากว่าอะไรยังไงยังไงเจอหน้ากันก่อนนะดีที่สุดดีกว่า
อา <chuckles> ครับ
แล้วก็ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ความมั่นใจตัวเองจะทำให้เป็นชนวนของการทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยหวานๆใจเย็นๆซอฟๆฟังกันไว้หน่อย
อา
แบ่งกันคนละครึ่งทาง แต่ว่าไม่เหมาะกับการที่จะทำอะไรร่วมกัน
อ๋อ
นะคะการเงินสำหรับคนเกิดวันอังคารเข้าเยอะออกเยอะ
ครับ อื
นะคะเข้าเยอะออกเยอะ
ม
ได้มาปุ๊บอยากจ่ายทันที เพราะฉะนั้นแนะนำว่าไอ้อยากจ่ายเนี่ยเอาไปลงทุนอะไรที่มันงอกเงย
อืมครับ
นะอย่างเช่นพวกทองคำอะไรอย่างนี้ก็จะดีเนาะ
อืม แล้วสำหรับวันอังคารนี่มีให้ไปไหว้ที่ไหนไหมครับหลวงพี่
วันอังคารให้ไหว้พระแม่ลักษมีค่ะ
อา ครับ
พระแม่ลักษมีก็คือ ในกรุงเทพก็จะมีอยู่แถวแถว
เกสร
ใช่เกสรนะคะ
อา
แต่ถ้าไม่มีไปวัดแขกหรือ
ครับ ครับ
ไหว้เองที่บ้านนะคะ ก็คือจุดธูปดำ16 ดอก
ครับ
นะคะ ปักกลางแจ้งนะคะ แต่ว่าต้องมีกระถางเตรียมให้เรียบร้อย
อืม
พระแม่ลักษมีจะชอบดอกบัวสีชมพู
ครับ
แล้วก็นมเย็น
อ๋อ
นมเย็นก็คือนมจืด ใส่น้ำแดง ใส่น้ำแข็งแล้วก็คน แค่นั้นเอง
อ๋อ
ไหว้ตอน2 ทุ่มวันอังคาร นะคะ แล้วก็จะได้สิ่งที่ต้องการนะโอเค
อ๋อครับผม โอเค
มาวันพุธกันต่อ วันพุธนะคะ
นี่
หลวงพี่ไม่แบ่งเนาะว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ
ครับ
คนเกิดวันพุธเรื่องการงานเนี่ยจะมีเรื่องของการเดินทางบ่อย
อือฮึครับ
นะคะ เดินทางแบบ จะต้องย้ายจังหวัดหรือว่าจะต้องไปไปมามาหรือมีเรื่องให้ เครียดกับคนที่บ้าน
อืม
อย่างเช่นคนที่บ้านป่วยหรือ
ครับ
ที่ทำงานเรียกตัวด่วนอะไรแบบนี้ค่ะ จะต้องมีการย้ายโยกย้ายบ่อยนะคะ
ครับ
ซึ่ง จะส่งผลต่อสุขภาพในเรื่องของการนอน นะคะเป็นหลักเลย
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของเหน็บชา
ครับ
หรืออาการชาที่มันมากกว่าปกตินะคะ ใครที่อายุเยอะแล้วเนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์โดยด่วน เพราะกลัวว่าจะเป็นพาร์กินสันหรือเปล่ามันชาแบบ
อืม
ชารุนแรงและอาจจะมีสั่นด้วยนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องการงานนะคะ
ครับ
ในการประชุมหรือการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ
ครับ
อยู่เงียบไว้ดีที่สุด
อืม
ถ้าเขาไม่เรียกไม่ต้องพูด ถ้าจะพูดขอให้พูดตอนท้ายสุด คือรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วเราค่อยพูด
ครับ
นะคะ แล้วคุณจะเป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็เด่นดังในการประชุมครั้งนั้นนะ
อืม
ส่วนเรื่องของความรักคนไม่มีคู่นะคะ จะเจอคนแดนไกลที่เข้ามาแล้วดี
ครับ
นะคะ ดีเลยแต่ปัญหาก็คือเรื่องภาษา
อืม
คุยกันอาจจะงงยิงงงยิงอะไรอย่างนี้นิดนึง คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
<laughs>
แต่ถามว่ารักไหมรัก
อา
รู้สึกดีไหมรู้สึกดี อยากจะมีอะไรต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ อา
ส่วนคนที่มีคู่แล้วก็
เตรียมฝึกภาษาไว้นะครับ
ครับผม
ดี คนที่มีคู่แล้วก็จะดีแล้วก็เตรียมปั๊มมีลูกมีน้องอะไรช่วงนี้ก็จะมากันถือว่าเป็นช่วงเวลาที่แบบว่า
อา
แฮปปี้กับเรื่องของความรักนะคะ
อา ครับผม
ส่วนเรื่องของการเงิน
นี่สำคัญเลยครับอันนี้รอฟังเลย <chuckles>
<laughs> รอฟังเลยใช่ไหมคะการเงินถือว่าปานกลางรู้จักเก็บแล้วก็รู้จักใช้
ครับ
แต่ว่าเป็นช่วงที่แบบว่าอยากเคลียร์ตัวเอง
อ
ให้มากที่สุด
ืม
นะคะเป็นช่วงเคลียร์ตัวเองเพราะฉะนั้นเนี่ย คนวันพุธช่วงนี้จะเรียกได้ค่อนข้างตระหนี่
ครับอืม
เป็นคุณสมบัติที่ดี <laughs> คุณสมบัติที่ดีวันพุธนะคะอยากจะเสริมดวงให้ดีขึ้น
ครับ
ให้ไหว้พระพรหมนะคะ
อืม
คู่กับพระนารายณ์
ครับ
นะคะพระนารายณ์หรือพระวิษณุก็ได้ถ้าสมมติไม่สามารถหาสององค์ได้ไหว้พระตรีมูรติ
อาครับผม
นะคะ พระตรีมูรติก็คือจุดธูป36ดอกสีดำ
ครับ
ถวายดอกกุหลาบหรือจะเป็นดอกบัวก็ได้นะคะแล้วก็ขอพรในเรื่องที่ต้องการ
อืม ครับผม
ได้เลย จ้ะ
อา
โอเคต่อมามาวันพฤหัส
มาผมละ
นี
นะคะ
่
เรียงกันเลย
<laughs>
<laughs> โยมพี่เริ่ม <laughs> น่าเสียว วันพฤหัสนะคะเรื่องการงานก่อน การงานตอนนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการติดต่อแต่ค่อนข้างที่จะ แห้วบ่อยหมายความว่า
อืม
ติดต่อ10งานอาจจะได้สักประมาณ2งาน
ครับผม
นะคะหรือ3งานหลังจากนั้นไม่เป็นไรช่างมันคิดแค่ว่า10งานได้1งานถือว่าเก่งแล้วเพราะฉะนั้นต้องหาโอกาสให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม ครับ
แล้วก็จะเป็นเรื่องของการเดินทางเยอะ
อืม
แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ ในการคุยกับคนเพราะฉะนั้นเรื่องเบอร์โทรศัพท์มีความสำคัญมากสุขภาพจะมีเรื่องของการนอนไม่หลับเครียดแต่อยากศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา
อืม อืม
อาจจะเป็นเหมือนแบบเหมือนคนบ้างานคนบ้าเรียนหรือคนที่คิดอยากจะทำอะไรตลอดเวลาแต่ว่าเหมือนกลัวแบบถ้านอนแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปโดยไร้ประโยชน์อะไรประมาณนั้น
ครับ
แล้วก็ตัวเนี้ย ส่งผลกระทบปอดกับตับ
อืม
นะคะต้องระวังตัวเอง
เพราะว่าเวลาไม่นอนเราดื่มไป
ดีๆเลย
อ
ด้วย
อ๋อเหรอ
านี่ไงมันตรงเลยอะตับเลย
<laughs> ไม่ใช่
<laughs> ปอดกับตับเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็มาถึงเรื่องของความรักดีกว่าความรักในช่วงนี้นะคะเอาโดยรวมนะคะโดยรวมคนที่ยังไม่มีใครอยู่นะช่วงนี้นะคะมีคนอยากเข้ามาคุยเยอะแต่ว่าเป็นในฐานะของเพื่อน
<laughs> อา อืม ครับ
แค่ดูใจส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยอย่าเพิ่งไปรีบไปตัดสินเขาอะจะทำให้คนกลัวส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอะค่ะมันมีความรู้สึก ผูกมัดมากจนเกินไปหรือแสดงความเป็นเจ้าของที่มากจนเกินเหตุทำให้ขาดอิสระ นะคะนี้ก็ต้องแบบว่าต่างคนต่างมีสเปซซึ่งกันและกันอะไรแบบนี้ถึงจะดีที่สุดเนาะขอสุขภาพอีกเรื่องนึงอยากให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการถูกกระแทกบริเวณช่วงซี่ขวา
อืม ครับ อื
นะคะ
ม
ขับรถหรือเดินชนอะไรสักอย่างนึงหรือปวดอะไรแบบช่วงประมาณนี้ค่ะจะเจ็บพอสมควรวิธีแก้นะคะคนเกิดวันพฤหัสให้ไหว้หลวงพ่อโสธรเยอะๆ
ครับผม
แล้วก็ไหว้พระนอนแปลกเนาะจริงๆพระนอนต้องวันอังคารแต่อันนี้คือท่านบอกว่าต้องไหว้สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะเอาดอกบัวไปวางที่มือแล้วก็เงิน8
ใช่ ครับ
บาท
อา
นะคะแล้วก็ไปขอพร
ครับผม
นะคะที่ ตรงหน้าอกท่าน
อ๋อ
ถ้าเป็นปางปรินิพพานต้องไปที่ปลายเท้า
อา
แต่ถ้าวันอังคาร ปางนอนต้องไปที่อกใช่ค่ะ
ปางไสยาสน์นะครับ อ๋อที่อกครับ
นะอันนี้เป็นเคล็ดลับ
ครับผม
หลวงพ่อโสธรก็บนด้วยไข่กับน้ำส้ม
อา
นะคะ วันพฤหัสเรื่องการเงินจะดีขึ้นช่วงเดือนมีนาเป็นต้นไปค่ะ
ครับ
เดือนมอม้าจะดีมากแล้วก็จะดีหนักๆเลยเดือนพอพานอีกทีหนึ่ง
อื้อฮือ อืม
ใช่เพราะฉะนั้นการค้าขายกับต่างประเทศทำแล้วดี
นี่ไง
นะ
โอ้โฮมีนาเมษาแล้วก็ไปดีเลยพฤษภา
มอม้าดีใช่ไหมมกรา
อาครับ โอ้โฮ
มุมพาพัน มีนา
<laughs>
เมษา
อุ๊ยเยอะนะมอม้านะอ
พอพานอี
พฤษภา
าพอพานอีกโอ้โฮทั้งนั้นเลยอะ
ก นะพฤศจิกาก็ได้อีกทีนี้สำหรับคนวันศุกร์ค่ะคนวันศุกร์เนี่ยจะมีอารมณ์เหนื่อย
อื
<laughs> เรื่องงานเรื่องของการใช้ชีวิตจะรู้สึกเหมือนแบบว่า
ม
เราอยากพักอะ
ครับ
อยากปล่อยตัวเองไว้แค่นี้มันเหนื่อยมาตลอดเวลาแล้วเราอยากพักสักหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยฮึดซึ่งกว่าจะฮึดเนี่ย คนอื่นเขาฮึดไปแล้ว
ครับ
มันก็เลยช้า
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้มีเวลาพักแค่ถึงเดือนมกรา
อืม
แค่นั้นหลังจากนั้นเดือนกุมภาทุกอย่างต้องสู้เต็มที่เพราะว่าเงินจะเข้าช่วงประมาณเดือนมีนาเมษาพฤษภา
อืม ครับ
แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โปรโมทหรือว่ามีโอกาสดีๆจากผู้ใหญ่เข้ามาในชีวิตเนี่ยก็คือช่วงกลางปีทั้งนั้นเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังนิ่งอยู่จนถึงกลางปีคุณก็จะเลยโอกาสนั้นไป
อืม
นะคะแล้วก็มาเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพของคนเกิดวันศุกร์ ปวดขาค่ะปวดขากับเอ็นปวดข้อเป็นหลักนะคะตรงนี้แก้ง่ายก็คือ
อืม
สวดคาถาพาหุง
อืมครับ
นะคะเพื่อเอาพวกสิ่งไม่ดีเนี่ยที่เขาติดเราอยู่เนี่ยให้เขาหลุดออกไปง่ายๆนะคะแล้วก็ใครที่มีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นหรือเป็นอะไรมาตลอดเวลาอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เปลี่ยนจากพาหุงเป็นสวดบทโพชฌงค์
อืมครับ
นะคะตรงนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันทีนี้มาถึงเรื่องของความรักคนเกิดวันศุกร์ทุกอย่างเนี่ยค่อนข้างนิ่งไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปเจอคนที่เขาแบบ ชอบคนมีไฟ
อือฮึ
ก็จะเจอกับคนวันศุกร์ในปีนี้แล้วรู้สึกว่าทำไมเหนื่อยจังมันน่าเบื่อมันไม่มีอะไรที่มันแบบจุดประกายอะไรแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากมีแฟนรวย
<chuckles> ครับ
เราก็ต้องอัพตัวเองเหมือนกันใช่ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วตอนนี้ต้องช่วยทำมาหากินแล้วเศรษฐกิจไม่ดีอยู่เฉยๆไม่ได้
อื ม ครับ อืมใช่เลย
นะจ๊ะการเงินของคนวันศุกร์บอกตรงๆสำหรับคนวันศุกร์ มันนิ่งเหลือเกิน <laughs> มันนิ่งมีแต่จ่ายแล้วโดนตัดออก
<chuckles>
ถ้าได้เข้ามาก็คือจ่ายออกเกือบเท่ากัน
อ๋อ
แทบจะไม่เหลือเก็บ ถ้าเราเปลี่ยนลักษณะนิสัย เราเปลี่ยนความกระตือรือร้นให้มันถูกช่วงอย่างที่หลวงพี่บอกเนี่ยมกราพักแค่มกราพอ
ครับ
กุมภาสู้ หลังจากนั้นตลอดทั้งปีเนี่ยสู้ไหว ยังอยู่ไหวนะคะ
อืมครับ
หรือไหว้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือพระสยามเทวาธิราช
ครับ อ๋อ
นะคะ ไปไหว้ด้วยดอกบัวนะคะไปวันศุกร์จุดธูป9ดอกแล้วก็เอา
ครับ ครับ
ข้าวสารนะคะ ถ้าทำได้หาข้าวสาร9อย่าง
อืม
แต่ถ้าไม่ได้ก็คือเป็นพวกธัญพืชผสมข้าวสารใส่ถ้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ไปถวายท่าน แล้วก็ขอได้เลย
อืม
จ้ะ นี่วิธีแก้
ครับ อา
นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เรื่องงานตอนนี้มีเกณฑ์เหมือนแบบอยากจะ เปลี่ยนที่หรืออยากกลับมาทำงานที่บ้าน
อ
อยากปลีกวิเวกแต่ยังอยากทำงานอยู่นะ
ื ม
ยังมีความขยัน อยากหาตัวตน
ครับ
อยากหาสิ่งที่ชอบ แต่ว่าการหาสิ่งที่ชอบเนี่ยมันใช้เวลา
อืม
เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้หาให้เจอก่อนแล้วค่อยออกจากงาน
อ
อย่าเพิ่งรีบอือกมานะคะ
ม
แล้วก็เหมาะกับการทำอะไรที่อยู่กับ ความสงบกับไอเดียใหม่ๆ กับหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วจะหาเงินได้เยอะนะคะ
อือฮึ ครับ อืม
เรื่องเพื่อนฝูงของคนเกิดวันเสาร์ช่วงนี้ก็จะปลีกวิเวกก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครเท่าไหร่
อือฮึ
เรื่องสุขภาพถือว่าเรื่อยๆ แต่จะมีเรื่องของภูมิแพ้นะคะมาจากอากาศหรือว่ามาจากฝุ่นเป็นหลัก
อ๋อครับ
คนที่ยังไม่มีแฟนนะคะ จะเจอคนในประเทศ
อืม
แต่อยู่ทางใต้จากที่ตัวเองอยู่
อืม
สมมติ เราอยู่กรุงเทพก็จะเจออยู่แบบ
ครับ โซนภาคใต้โอ้โฮ
ทางใต้โซนภาคใต้หรือเหนือก็จะอยู่โซนภาคใต้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ก็ต้องมีการปรับจูนนิสัยกันพอสมควร แต่ว่าอย่าเพิ่งรีบปักใจเลือก
อือฮึ
ให้ใช้เวลาไปก่อนสัก3เดือน5เดือนแล้วค่อยเลือก ส่วนคนที่มีแฟนแล้วช่วงนี้จะทะเลาะกันบ่อย
อืม ครับ
เพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการเงินสำคัญที่สุด ไม่ค่อยใช้เงินแต่ว่ามันมีรายจ่ายที่ต้องใช้
อืม ครับ
หาเงินคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้ว แต่มันไม่พอ เพราะฉะนั้นต้องหาอะไรเสริมเยอะๆนะคะ
อา
คนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ให้ไหว้พระตรีมูรติได้ ไหว้ราหูได้
ครับ
ไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้นะคะ
อืม
ซึ่งวิธีไหว้เราก็มีอยู่แล้วแหละนะคะ
ครับผม
ส่วนสุดท้ายค่ะวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์เป็นอะไรที่ปีนี้ค่อนข้างที่จะ ต้องสู้ฝ่าฟันร้อนแรงพอสมควรสำหรับเรื่องของการงานนะคะ
ครับ
คนวันอื่นหลวงพี่จะบอกว่าให้เงียบ แต่คนวันอาทิตย์แนะนำให้พูด
อืม
มาถึง เริ่มเลยหัวข้อนี้มาจัดไปเลยครับผมมีแนวคิด1 2 3 4อย่างนี้มีใครจะเสริมไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือโชว์พาวไว้แล้วจะดีแต่ว่าทุกอย่างต้องอยู่ใน
ครับ
limit ที่ว่าต้องกำลังดีอย่าให้มันเกินหน้าเกินตาคนอื่นเยอะนักแล้วก็มีเรื่องของการที่จะต้องเดินทางออกไปคุยออกไปติดต่อประสานงานกับคนอื่นค่อนข้างเยอะไปแล้วประสบความสำเร็จดีกว่านั่งอยู่ที่โต๊ะเฉยๆนะคะส่วนเรื่องของสุขภาพคนที่เกิดวันอาทิตย์ยังไม่รู้สึกว่าสุขภาพตัวเองเสีย
ครับ อืม
ยังแข็งแรงอยู่สู้สุดใจแต่จริงๆแล้วมันเหนื่อยมาก <laughs> มันเหนื่อยจริงๆนะคะก็อยากให้หาอาหารเสริมแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ
อาครับ
นะอันนี้จริงๆก็น่าจะช่วยได้แล้วก็คนที่สูงอายุแล้วคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยโรคหลักๆจะมาโดยเฉพาะพวกความดันนะคะแล้วก็เบาหวานความรักดีกว่าความรักคนที่ยังไม่มีคู่คนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นคนที่แสวงหา
อา
แล้วคบซ้อนคบหลายคน
อืม
เผื่อเลือก ถามว่าดีไหมเราก็ได้มีเพื่อนเยอะขึ้นเนาะแต่ยังไม่ต้องไปแบบอะไรกับใครขนาดนั้นนะคะแต่ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วอ่ะมีโอกาสจะมีมือที่สาม
อืม อ
นะก็ต้องใจเย็นๆคิดดีๆอะไรของดีอยู่แล้วก็เก็บเอาไว้อย่าไปหาเรื่องใส่ตัวนะจ๊ะส่วนเรื่องเงินของคนวันอาทิตย์ทำเยอะได้เยอะค่ะ
ืม อืม <chuckles> ครับ อืม
คำเดียวเลยเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความขยันนะคะ
อืม
ดีที่สุดนะคะวันอาทิตย์เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ไม่เคยบอกใครก็คือตื่นเช้ามาก่อนไปทำงานจุดธูป9ดอก หาแสงพระอาทิตย์แล้วก็ไหว้พระสุริยะ
อืม
นะคะไม่ต้องพูดอะไรมากข้าพเจ้าชื่อนามสกุลแล้วก็บอกว่าวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีขอให้สุริยาเทพได้โปรดประทานพรประทานพลังให้ข้าพเจ้าแล้วก็ออกไปทำงานได้เลย
ครับ อ
นี่แหละจ้ะ 7 วันสั้นๆกระชับแล้วก็คิดว่าน่าจะ
ื ม
ครบทุกคนเนาะ
ครับโอ้โฮดูวันอาทิตย์นี่
จ้ะ
<tsk> มีพลังที่สุดเลยครับรับพลังจากดวงอาทิตย์ได้ด้วยครับ <chuckles>
มีพลัง <laughs> ใช่จริงๆดวงของทุกคนเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้มันขึ้นอยู่กับเราเนาะ
ครับ อืม
มันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะทำแบบไหนเราจะเปลี่ยนแปลงไหมไม่จำเป็นต้องมายึดติดว่าหลวงพี่พูดแบบนี้แล้วมันจะเป็นแบบนี้อย่าพึ่งหน่อยจ้ะ
อืม FC ได้ฟังแล้วก็ไปปรับแก้ตามที่หลวงพี่ได้พูดได้เลยนะครับแล้วพี่โก้ล่ะครับฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เป็นแนวทางที่เราจะต้องเอาไว้ใช้ดูว่าปีหน้าเราจะต้องเตรียมพร้อมเจอกับอะไร แล้วก็มีวิธีทางแก้ยังไง โดยส่วนตัวเนี่ยโดยส่วนตัวที่มีโอกาสได้
ครับ
มาเจอกับพระอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสมาอัปเดตเล่าเรื่องชีวิตของตัวเองว่าตอนนี้เป็นยังไงหรือว่าธุรกิจเป็นยังไงทำอะไรอยู่บ้างอะไรแบบนี้ครับ
ครับผม อ๋อ
ก็จะเป็นอย่างนั้น
อืม ครับ
ซึ่งโดยส่วนใหญ่ ที่พระจะบอกมาก็จะเรื่องของการติดในเรื่องของคำพูดบางทีเป็นคนพูดจาแบบ
อ๋อ
พูดตรงไปหน่อย
พูดตรงเป็นคนพูดตรง
อา
พูดบางทีอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจ
อืม
อ๋อ
ใครหรือพอบางทีพูดไม่น่าฟังหรือ
อืม
ครับ
อะไรแบบนี้ครับก็จะเป็นอย่างนั้น
แต่เราอะไม่รู้ตัวหรอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
ซึ่งพอเรามานั่งฟังแล้วนั่งคิดจริงๆแล้วเราก็มันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะ
ครับผม
บางอย่างมันก็จะทำให้เรา พูดคุยกับ คนบางคนสำเร็จบางคนไม่สำเร็จดีลงานสำเร็จดีลงานไม่สำเร็จอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นที่วิธีการหรือว่าคำพูดของเราครับ
ครับผม อา ครับผมแล้วหลวงพี่แนะนำวิธีแก้ให้พี่โก้ยังไงบ้างครับเรื่องคำพูดเนี่ยครับ
ค่ะอย่างแรกเลยก็ต้องให้ใช้สติก่อนเนาะแล้วก็ข้อต่อมาก็คือพยายามสั่งให้สวดมนต์ นะคะ <laughs> ก็ถ้าไม่สวดมนต์ก็เปิดฟังเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือก่อนที่จะออกไปคุยกับใครหรือจะใช้
<chuckles> อา ครับ
วาทศิลป์
ครับ
ก็อยากให้ลองใช้ณวาจาเพราะว่าได้ผ่านการปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม
ส่วนตัวตั้งแต่รู้จักกับพระมาตั้งแต่ก่อนบวชแล้วก็ได้มีโอกาสใช้ตั้งแต่สบู่ละ
อ๋อ
ตั้งแต่เซรั่ม ของพระละ
อืม
ครับผม
โดยส่วนตัวทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารเสริมแล้วก็ cosmetic อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามานั่งดู
ครับ
ingredient สารสกัดที่ใส่ไปในแต่ละอย่างเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซรั่มสบู่หรือว่ายาสีฟันเนี่ยมันเป็นสารสกัดที่ดีทีนี้พอในเรื่องของความเชื่อเนี่ยเรารับรู้ถึงการเอาสิ่งของเหล่านี้ไปเข้าพิธีของพระเนี่ย
อือฮึ อะฮะ อือฮึ
เราทำให้เรารู้สึกใช้แล้วรู้สึกมันชัดเจนมากขึ้นอ่ะ
มัน มันเกินมากกว่านั้นใช่ไหมครับ
อันนี้ความต้องบอกก่อนนะเป็นความเชื่อส่วนตัวนะเวลาเราไปพูดกับใครเนี่ยไปติดต่อเจรจาค้าขายไม่ว่าจะในประเทศหรือต่างประเทศในสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันดูมันง่ายมันคล่องไปหมดหรืออะไรแบบเนี้ย
ความเชื่อส่วนบุคคล ครับ ครับ อืม ครับผม
ครับ
อันนี้ผมว่าอยู่ที่ความเชื่อความศรัทธาก่อนนะ
ครับ
ใช้แล้วถึงจะเห็นผลนะ
ครับ
อืม
นี่แล้วพิธีปลุกเสกเนี่ยครับที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
อืมจริงๆเราก็ปลุกเสกที่ตำหนัก
ครับ
เราเอาสารสกัดทุกตัวนะคะมาตั้งที่หิ้งแล้วก็เราเลือกสารสกัดที่มีมวลสารแล้วก็มีส่วนผสมที่สำคัญแล้วสามารถสื่อได้กับมหาเทพ
ครับ ครับ
หลักๆเลยเนี่ยเราสื่อกับพระศิวะก็คือใช้เกลือหิมาลายันนะคะเพื่อช่วยให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็ขจัดสิ่งไม่ดีออกไปนะคะต่อมาก็คือเกสรของดอกบัวหลวงตรงนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีหมายถึงเทพแห่งโชคลาภหมายถึงเทพแห่งการเงินการงานความสำเร็จสององค์นี้รวมกันพร้อมกับท่านยมเคลียร์ปัญหาเคลียร์อุปสรรคให้ทั้งหมดอันนี้คือการที่เราบวงสรวงแล้วก็ขอเชิญบูชาเทพมาในวันที่เราทำพิธีค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืมแล้วณวาจาเนี่ยครับเกิดมาได้ยังไงครับหลวงพี่
จริงๆเนี่ยทำน้ำมนต์วันหนึ่งทำน้ำมนต์เยอะมาก
ครับ อืม
ทั้งอาบเอยทั้งให้กลับไปล้างปากไปบ้วนฟันแล้วมันทำไม่ไหวอะค่ะ
ครับ
วันหนึ่งหลายคนมากๆก็เลยต้องคิดว่าเราต้องมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆแล้วก็ใช้ง่ายสามารถพกพาไปได้และอีกอย่างหนึ่งต้องถูกต้องตามหลัก
อืม
ของอย.ด้วย
ครับผม
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่ายาสีฟันนี่แหละปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะ
อื ม แล้วยาสีฟันณวาจาเนี่ยครับแตกต่างกับสีผึ้งกับสาริกายังไงครับ
ต้องบอกว่าสรรพคุณคนละแบบ
อืม
นะคะ ณวาจาเนี่ยคือเราล้างจากภายใน เปรียบง่ายๆคือเอาน้องสุนัขออกจากปากก่อน
อา
<laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไปทานข้าวเราทานทั้งปลาร้าทานทั้งส้มตำทานนู่นทานนี่ทานนั่นปุ๊บ
ครับ อืม
เสร็จแล้วมาทาสาลิกา
ครับ
สาลิกาไม่เกิดผลนะคะ
อืม
ของที่ลงเอาไว้เขาถือว่าเจอของหมักของเหม็นเขาจะไม่เกิดผล
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยเรามีของดีเพื่อล้างออกเสร็จแล้วเราค่อยเติมสาลิกาเข้าไป
ครับ
หรือเติมณไพเราะ
อืม
หรือเติมพวกทองคำเปลวอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ อืม
มันก็จะช่วยถือว่าเป็นการที่แบบล้างก่อนแล้วถึงเติมผลลัพธ์จะได้ดีขึ้น
อื ม
ค่ะ
แล้ววิธีการใช้เนี่ยครับจะได้เห็นผลดีต้องมีคาถาอะไรตอนแปรงก่อนไหมครับ
จริงๆเราทำพิธีแบบรุนแรงมากๆเลยนะคะ
ครับ
ก็ไม่จำเป็นที่ต้องสวดอะไรแต่ว่าเวลาที่แปลงนะคะ
อืม
ให้ขอพรไปด้วย
ครับ
ใช้อย่าใช้เยอะนะคะ ใช้ประมาณเม็ดถั่วเขียว แล้วก็
อา
จะแปลงก่อนแล้วค่อยขอ หรือจะขอก่อนแล้วค่อยแปลงก็ได้ค่ะ ไม่ได้ซีเรียส
ครับ
แต่ยังไงก็คือจิตต้องนิ่ง จิตต้องดี แล้วก็ขอในสิ่งที่อยากได้ ขอที่แบบ ให้เรามีสติไปคุยเจรจากับใครระบุชื่อระบุเวลาเลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้แบบมีสิ่งดีๆเข้ามา แล้วก็ประสบความสำเร็จ
แล้วพี่โก้ขอเรื่องอะไรครับเนี่ยเวลาแปรงเนี่ย <chuckles>
ส่วนใหญ่นะครับเวลาใช้ก็ไม่เคยสวดหรือว่าใช้อะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มันเกิดขึ้นคือพอเราหยิบหลอดมาใช้แล้วบีบเนี่ยพอเราแปรงเนี่ยมันจะทำให้เราคิดว่าวันนี้สิ่งที่เราจะออกไปทำสิ่งที่เราจะออกไปพูดคุยเนี่ย
ครับ
เราจะไปพูดคุยกับใครพูดคุยเรื่องอะไรและทำให้เรา
อืม
อืม
มีสติมากขึ้นแล้วเราจะมีการวางแผนที่ดีว่าเราจะไปคุยอะไรกับเขา
อืม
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 ซึ่งมันก็อย่างที่บอกเป็นเรื่องของความเชื่อผสมด้วยมันทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยแหละ
ครับ
มันลุล่วงไปด้วยได้ด้วยดีครับมันผ่านไปได้ด้วยดีเลย
อืม เรียกว่าทำให้เรามีสติอะเนาะ
ใช่ครับ
อืม
นี่
ใช่ครับทุกครั้งที่เราแปรง
ครับผม
นอกจากได้สุขภาพฟันที่ดีฟันขาวปากหอมสดชื่นแล้วเหมือนเอาหมาออกจากปากแล้วเนี่ย
ครับ <chuckles>
เราจริงๆมันทำให้เราได้คิดอยู่ตลอดนะเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์อยู่ว่า
ครับ
วันนี้เราจะไปคุยอะไรเราจะวางแผนการสื่อสารการพูดคุยการปิดดีลกับลูกค้ายังไงครับ
อา ครับผมแล้วณวาจาเนี่ยครับใช้เหมือนยาสีฟันทั่วไปได้เลยไหมครับ
ใช้เหมือนยาสีฟันทั่วไปได้เลยค่ะ แต่อยากให้เน้นช่วงเช้าช่วงกลางวันเป็นหลักนะคะ
ครับ
เพราะว่าเวลาออกไปคุยกับใครเนี่ยเราต้องมีสติมากที่สุดกลับมาบ้านแล้วใช้ด้วยก็ดีเหมือนกันค่ะ
ครับผม <chuckles> แล้วยาสีฟันณวาจาเนี่ยครับเหมาะสำหรับใครครับหลวงพี่
เหมาะกับใครบ้าง 1นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ต้องใช้คำพูดเยอะๆ
อือฮึ
ต้องเจอคนเยอะๆ ต้องขายของนะคะ
อืม
แล้วก็เหมาะกับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพูดเร็วกว่าความคิด
อ
นะคะกับพวกที่แบบพูดตรงขวานผ่าซาก
ืม ครับผม
นะคะหรือพูดแล้วคนเข้าใจผิดตลอดเวลาทำไมเราพูด1เขาไปเข้าใจ5อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
จริงๆก็แทบจะเหมาะกับทุกคนได้เลย
เหมาะกับทุกคนและโดยเฉพาะ
ค่ะ
เซลล์ PR อะไรอย่างงี้
ใช
พว่กที่อาชีพที่ใช้คำพูดนะครับเจอลูกค้าอะไรเงี้ยเนาะยิ่งแบบโอ้โหคนยิ่งต้องใช้ใหญ่เลย
ค่ะ อืม จำเป็นเลยจ้ะ
ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนอยากได้นะวาจาแล้วครับในฐานะที่พี่โก้เป็นลูกค้าประจำอยู่เนี่ยครับต้องสั่งซื้อทางไหนราคาเท่าไหร่ครับผม
สำหรับทุกคนนะครับที่อยากได้ยาสีฟันณวาจาติดต่อมาได้เลยนะครับที่ LINE แอดนะครับ @ นะครับณวาจา NAWAJA ครับมี at sign นำหน้านะครับตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับราคาปกตินะครับ495 บาทแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสุดๆเลยครับ3หลอดนี้เลย3หลอดนี้นะครับได้3หลอด999 บาทส่งฟรีนะครับทั่วประเทศนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับรีบติดต่อเข้ามานะครับ
เรียกว่าโปรโมชั่นน่าสนใจมากครับ
ใช่ครับดีมากครับ
แต่ว่าหลวงพี่ครับก่อนกลับวันนี้อยากให้หลวงพี่ได้อวยพร FC ทางบ้านหน่อยได้ไหมครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้ปีใหม่แล้ว
สำหรับโยมทุกคนนะคะที่ได้ดูรายการนี้นะคะหลวงพี่ขอ อาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะให้กับโยมได้มีความสุขความเจริญทั้งทางกายทางใจใครที่ดวงไม่ดีขอให้ดวงดีอะไรที่ มีสิ่งมาขวางมากั้นก็ขอให้หลุดออกไปอยากได้อะไรขอให้สมปรารถนาทุกประการอยากมีความรักขอให้ได้ความรักที่ดีอยากให้มีเงินก็ขอให้มีเงินมากกว่าที่คิดอยากมีบ้านก็ขอให้มีบ้านหลังใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ขอให้เจริญในทางโลกและทางธรรมทุกคนด้วยค่ะเทรวสารนัยจ้ะ